Hair gel.
ฮัลโหล สบายดี มื้อนี้สิพามาถักลายเฮ็ดสองสีเนาะ ลายสองสีเนาะ ลายนี้แม่นให้เราเฮ็ดตองหกตองบวกสามเนาะ ข้อยสิเฮ็ดหกตองสองเทื่อเนาะ หกสองสิบสองบวกสามเป็นสิบห้าตองเนาะ เพื่อเป็นตัวอย่างเนาะ เมื่อเราเฮ็ดตองได้ตามความยาวที่เราต้องการแล้วเนาะ แถวทำอิฐแถวที่หนึ่งจะเป็นทางหลังเนาะ ข้อยสิเฮ็ดสีบัวก่อน แม่นให้เราถักขึ้นสองตอง หลังจากนั้นเอาแล่นเกาะไปทางหลังเนาะ แล้วปลดออกห้าตอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาแล่นเกาะมาทางหน้าเนาะ และถักขึ้นหนึ่งตอง เอาแล่นเกาะไปทางหลัง ปลดออกห้าตอง เฮ็ดแบบซี้ไปจนให้มันเหลือตองเดียวสุดท้ายเนาะ สาม สี่ ห้า ปลดออกห้าตอง เอาแล่นเกาะมาทางหน้า ถักขึ้นหนึ่งตอง จะเหลือตองหนึ่งสุดท้ายเนาะ แม่นให้เราถักขึ้น บัดนี้ต่อมาจะเป็นแถวที่สองแถวทางหน้าเนาะ แม่นให้เราถักลงจนหมดแถวเลย โดยเอาตัวแล่นตัวสีดำนี้เนาะมาถักเนาะ บัดนี้แถวที่สามเนาะ แถวที่สามจะเป็นทางหลัง แม่นให้เราถักขึ้นจนหมดแถวเลย เอาด้ายดำเนาะถักเนาะ บัดนี้แถวที่สี่จะเป็นทางหน้าเนาะ เราจะเปลี่ยนเป็นสีบัวบัดนี้นะ อันแต่ละสีแม่นเราถักสองเทื่อกลับมาประจบกันแบบซี้นะ แบบซี้แล้วแปลว่าเราเปลี่ยนสีโลดเนาะ บัดนี้เราสีบัวเนาะ สีบัวแม่นให้เราถักลงหนึ่งตอง จากนั้นปลดออกสามตองเนาะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เอา เอา เอา เอาไม้เนาะมาสอดใส่ตัวห่วงยาวๆนี่เนาะ แบบซี้ แล้วก็ถักแบบซี้ ทางหลังมาแบบซี้เนาะ เราอย่าเฮ็ดเข่งหลายเด้อ คันเข่งหลายแล้วมันสิงอ แบบนี้ปลดออกมาแบบซี้เนาะ หลังจากนั้นเราปลดออกห้าตอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปลดออกห้าตองแล้วเอาไม้มาสอดใส่ตัว ตัวยาวๆนี่เนาะ มาแบบซี้ แล้วก็ถักอ้อมมาทางหลังแบบซี้ แบบซี้ แล้วก็ปลดตัวนี้ออกเนาะ แล้วเราก็เช็คเบิ่งว่าอย่าให้มันเข่งหลายจั่งซี้นะ แล้วมันจะเหลือสามตองสุด อ่า มันจะเหลือ อ่า สี่ตองเนาะ มันจะเหลือสี่ตองสุดท้าย แม่นให้เราปลดออก หนึ่ง สอง สาม และถักลงหนึ่งเนาะ แบบนี้ บัดนี้แถวที่ห้าแถวทางหลังเนาะ แม่นให้เราถัก อ่า ยังแม่นสีบัวอยู่คือเก่าเนาะ แม่นให้เราถักขึ้นหนึ่งตอง หลังจากนั้นให้เราเอาแล่นเกาะไปทางหลังแบบซี้เนาะ และปลดออกสามตอง หนึ่ง สอง สาม หลังจากนั้นเอาแล่นเกาะมาทางหน้าและให้เราถักขึ้นหนึ่งตองแบบซี้เนาะ เอาแล่นเกาะไปทางหลัง แล้วก็ปลดออกห้าตอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาแล่นเกาะมาทางหน้าและถักขึ้นหนึ่งตองเนาะ บัดนี้มันจะเหลือสี่ตองสุดท้ายเนาะ แม่นให้เราเอาแล่นเกาะไปทางหลัง ปลดออกสามตอง หนึ่ง สอง สาม เอาแล่นเกาะมาทางหน้าแล้วก็ถักขึ้นหนึ่งตองเนาะ บัดนี้แถวที่หกเนาะ แถวทางหน้าเนาะ เวลาด้ายมันมาประจบกันแบบซี้ แม่นให้เราเปลี่ยนสีแล้วเนาะ บัดนี้เราจะเป็น เราจะเฮ็ดเป็นสีดำบัดนี้นะ สีดำแม่นให้เราถักลงจนหมดแถวเลย บัดนี้แถวที่เจ็ดแถวทางหลังเนาะยังแม่นสีดำอยู่คือเก่าเนาะแม่นให้เฮาถักขึ้นจนหมดแถวเลย บัดนี้จะเป็นแถวที่แปดแถวทางหน้าเนาะจะเป็นแถวสุดท้ายแล้วเนาะบัดนี้จะเป็นสีบัวบัดนี้นะแม่นให้เฮาถักอ่าถักลงหนึ่งตอง หลังจากนั้นให้เอาไม้นี้มาสอดใส่ตัวตองยาวๆทางลุ่มนี่เนาะแล้วก็ถักถักสอดเข้ามาแบบนี้เนาะแล้วก็ปลดตัวนี้ออกเนาะแบบนี้ หลังจากนั้นแม่นให้เฮาปลดออกห้าตองเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าปลดออกห้าตองแล้วเอาไม้มาสอดใส่แบบนี้เนาะแล้วก็ถักกับตองแบบนี้เนาะแบบนี้ แล้วก็เฮ็ดแบบเก่าเนาะปลดออกห้าตองหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไม้มาสอดใส่ตัวตองตัวดุมนี่เนาะแบบนี้ แล้วก็ถัก สอดมาแบบนี้เนาะปลดตองตัวนี้ออกเนาะมันจะเหลือตองสุดท้ายเนาะแม่นให้เฮาถักลง แบบนี้เนาะลายนี้มีแต่แปดแถวเนาะอันนี้จะเป็นทางด้านหน้า ด้านหลังมันจะเป็นแบบนี้เนาะลายนี้ง่ายๆเนาะเวลาเราถักออกมามันก็จะเป็นแบบนี้เนาะลายมันจะเป็นแบบนี้เนาะตัวตัวตัวสีดำสีดำจะเป็นสีเป็นพื้นเนาะและตัวสีบัวมันจะเป็นลายลายตะนางอันซี้เนาะอันนี้จะเป็นทางหน้า อันนี้จะเป็นทางด้านหลังเนาะลายนี้ง่ายๆเลยบ่บ่บ่ได้ยากเลยลายนี้นะถ้าบ่เข้าใจแล้วอันเขียนมาถามก็ได้เด้อลายนี้มีมีแปดแถวเนาะแถวเราถักแถวทำอิฐไปฮอดแถวที่แปดแล้วก็กลับคืนไปแถวที่หนึ่งคืนเนาะโอเคหวังว่าเพื่อนๆคงสิมักลายนี้เนาะ